เรื่องเล่าตำนานเริ่มต้นของหลวงปู่เทพโลกอุดร หากท่านไม่ใช่เทพ เหตุใดจึงไม่มีวันแก่ พระธุดงค์รูปหนึ่งเอ่ยกับชายชรานิ่งสงบใต้ต้นโพ ปีพศไม่ปรากฏ อย่าเข้าไปลึกนักนะโยม บางคนเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาเลย คำเตือนของชาวบ้านที่ชายป่าดงพญาไฟ ไม่ได้ทำให้พระครูมหาวิจิตรหวั่นไหว ท่านคือพระธุดงค์ผู้มีศรัทธาแรงกล้า เดินธุดงค์จากอีสานใต้ขึ้นเหนือ มุ่งแสวงหาพระอริยเจ้าในตำนานที่เคยมีผู้พบเห็น นั่งกรรมฐานกลางไฟป่า โดยไม่ไหม้แม้แต่เส้นผม พระครูได้ปักกลดใกล้ลำห้วยในคืนเดือนมืด และในค่ำคืนนั้นเอง เกิดเสียงฝีเท้าเบาๆเข้ามาใกล้ หลวงปู่ ท่านมาแล้ว เสียงเณรรูปหนึ่งในนิมิตกล่าวก่อนจะหายวับ รุ่งเช้า พระครูตื่นแต่เช้าเดินไปตามแนวห้วย สิ่งที่ท่านเห็นคือ ชายชราในผ้าขาวหม่น นั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นไทร ท่าทางของชายชรานั้น สงบจนทุกอนูรอบข้างเงียบลง นกไม่ร้อง จักจั่นไม่ขาน ดวงตาแม้ปิดสนิท แต่ราวกับมองเห็นทุกอย่าง เจ้ามาไกล แต่ธรรมอยู่ใกล้เพียงใจหยุด ชายชรากล่าวโดยไม่ลืมตา พระครูรู้สึกเหมือนถูกรู้ลึกถึงจิตใจ ท่านกราบลงอย่างอัตโนมัติ แม้ไม่รู้ชื่อ ไม่รู้ยศ ไม่รู้ฐานะ แต่รู้ว่าผู้เบื้องหน้าคือของจริง ผู้ถือศีลไม่ใช่ผู้รอด แต่คือผู้สว่าง ผู้สว่างย่อมไม่ต้องกลัวมืด แม้ตายในพงก็ยังเห็นทาง ชายชราให้ทำสี่บท แล้วหายไปท่ามกลางสายหมอกในพริบตา ไม่มีร่องรอยเดิน ไม่มีเสียง ไม่มีเงา พระครูน้ำตาไหล ท่านกลับวัดไปพร้อมกับบทสวดใหม่ ที่ไม่มีใครเคยสอน แต่ติดอยู่ในใจราวกับเคยรู้มาก่อน ไม่นานหลังจากนั้น พระในสายวัดป่าหลายรูปเริ่มกล่าวถึง บุรุษชราผู้มีผ้าขาวคลุมตัว เดินธุดงค์คนเดียว บางท่านพบในป่าเขา บางท่านเห็นในฝันก่อนเจอเหตุอันตราย บางท่านกล่าวว่า เคยนั่งสนทนากับท่านเป็นชั่วโมง แต่เมื่อกราบลงเงยหน้าขึ้น กลับว่างเปล่า บางตำนานว่า หลวงปู่เทพโลกอุดร คือผู้สำเร็จวิชาธรรมกายแต่ครั้งพุทธกาลบำเพ็ญบารมีต่อเนื่องหลายชาติ จนในยุครัตนโกสินทร์ท่านยังคงเดินอยู่ ไม่เปิดเผย ไม่อวดอ้าง แต่สอนธรรมเฉพาะผู้มีบุญวาสนาที่ควรแก่ธรรม